โดเร โด โด เร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โน้ตเหมือนอันนี้เลย เหมือนเป๊ะเนาะแค่เพิ่มเล่น โดเรลาโดเรมีมีมี อืมแต่ความจริงเป็นครูจะเล่นก่อน อืม อืมไม่เห็นยากเลย ก็ไม่ยากเลย อืมยาก
โอเค
ก็ยากไปเล่นอย่างนี้แหละลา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 ถ้ามือทันนะ
ไกลอ่ะ
ไกลไม่แต่ลาตัวเดิม อืม อืม โน้ตเดิมเลยแล้วมาจบที่ อืม
ท้อแท้
ไม่อยู่เลยเนาะ อ่ะ ยังไม่ต้องถึงนี้ก็ได้วันนี้
มันไม่มีท่อนพักเหนื่อยเหรอคะ
มีท่อนนี้ไงท่อนที่ตอนนี้ได้ครับ
อ๋อลงทันเลย
พักอันเดียว ไม่แต่เพลงนี้ความจริงมันอยู่ที่ feeling นะบางครั้งถึงตอนนี้หนูอาจจะหยุดแบบนิดนึงแล้วค่อยมาลาก็ได้เนาะมันไม่จำเป็นต้องเล่นแบบต่อเล่นต่อก็ดี เล่นต่อก็ดีหมายความว่ามือเราแข็งแรง และสมองเราไปได้ไว มันก็เหมือนอะไรเหมือนเราแพ้นะ มันถามว่าเราแพนยากกว่านี้ไหมเราแพนยากกว่า
ยากกว่า
ใช่ไหมแต่เราเล่นจบได้ ฉะนั้นเพลงนี้ง่ายกว่าเราแพนอีกเราก็ต้องเล่นได้แต่แค่เราเพิ่งมาเจอโน้ตครั้งแรกแล้วเราซ้อมทุกวันยังไงมันก็เล่นได้ กูบอกเลยว่าเราแพนคือที่สุดของที่สุดเพราะมันมือซ้ายมือขวาเล่นเข้าเข้าคอร์ดด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวอันนี้เยอะๆนะบอกก่อนถ้าไม่ออกมือเยอะๆมันจะตาย ใช่หมายความว่าอะไรมือ ข้อมือเอาที่หนีบ ไม่ก็มีดัมเบลเล็กๆอะฝึกยกข้อมืออย่างเงี้ย อืมฝึกด้านนี้ ฝึกด้านนี้ อืมมันจะได้ไวแล้วที่ไอ้ที่บีบนิ้วอะไปซื้อแถว ซี เอ็ด เคยเห็นไหมเป็นป่า ซี เอ็ด อะถ้ามันฝึกปุ๊บเนี่ย เราจะมีแรงสปริงกลับมาได้ไวบางคนฝึก อย่างเงี้ย มันเป็นการ
มันเร็วไม่ได้
ใช่ ยิ่งเราทำได้เร็ว มันก็เหมือนเราเล่นเพลง ได้ไหม ทำได้เร็ว บางคนแบบเร็วแบบโอ้โหเร็วแบบเหมือนก็คนเล่นปี่พาทย์ได้มันเก่งมากเนาะมันแบบ
ปัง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 
เออนั่นแหละมันคือสิ่งที่มันไม่ใช่แบบ feeling พื้นฐานที่คนมาเล่นแบบ Guzheng Guzheng คือมันดิดแต่ปี่พาทย์มันไม่ใช่ปี่พาทย์มันหมายถึงว่าเธอจะกอยังไงถ้าเธอไม่ทำแบบเนี้ยถูกไหม Guzheng มันอย่างนี้เนาะสมมติปี่พาทย์เป็นแบบนี้เนาะอย่างนี้ก็ด้วยแต่นิ้วต้องเร็ว
ปังปังปัง
ใช่ อ่ะมาของเรา
อ่ะ
ความจริงครูบอกให้ฝึกตั้งแต่ไม่ต้องจำโน้ตแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ยัง
ยังค่ะ
เออเยี่ยมมาก ไม่ถ้ามันถ้าไม่จำโน้ตเลยมันจะดีเพราะเราเล่นได้ไวจะไม่ต้องคำว่าผู้มานั่งเอาตามาดูโน้ตไงเราเอาตา
แรกแรกหน้าแรกพอได้แล้วแต่ว่า
อ่ะเอาเท่าที่ทำได้
ตาย ตายตรงไหนไม่รู้
อ้าวตัวเองตายตัวไหน